เอาพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงเรียกเล่าพ่อเขาบ่
เขาตรงตรงเต็มเต็มเลย83
โอ้ย หนูลืมโทรหาพ่อ ขอโทษขออภัย FC หลายๆเด้อค่ะอย่าว่าให้ผู้ขาเด้อ ลืมค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่แหละผมจับ72 73 74 82 83 84นี่แหละหกคู่นี่ละ
โอ้เข้าตรงๆเลยตัวนี้แม่
ครับผมวิ่ง7กับ8แต่เนี่ย
ปาดเข้าคักเนาะ เอาตัวงวดเลยเนาะพ่อเนาะสันเนาะ
กันถ้ามันเขามันก็เขาของที่แล้ว
แม่นแม่นพ่อแม่นขะยามมันเข้า ปาด เข้าตรงคัก อันเลข3นี่บ่ไปไสเนาะพ่อเนาะ
เลข3มันก็วนๆเวียนๆอยู่นี่ละ
บ่ไปไสมาไสวนเวียนอยู่เลาะนี่ล่ะ
ครับงวดหน้าก็มี3อีก
เอาหัวหน้าก็มี3อีกบ่พ่อ
ครับวิ่ง3กับ้ 4งวดหน้าก็ได้
โอ บ่ โอ้ยเข้าอีกนี่แม่เนาะ
จักบ่ฮู้ว่านั่นน่ะแต่มันได้จังซั่น
ค่ะวิ่ง3กับ4เป็นบ่พ่อ
ครับ
วิ่ง3กับ4โอเคหนูเขียนแล้ว
ครับมี38 39 30น่ะ
38 39 30
48 49 40นี่ละ
48 49 40
นะมีเท่านั้นละ
มี
วิ่ง3กับ4
ค่ะมี6ตัวแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเน้นบ่สุตัวบ่พ่อหรือมีตัวเน้นบ่
เน้นกันเน้นนี่แล้ว39 49นี่ละคือว่าวันศุกร์นี่มันมีเก้า
39 49เนาะ39 49ปาด เข้า83ตรงๆมาที่มื้อนี้ โอ้เสียดายเสียดายนำ
แปด สอง
FC
เขาอยากที่เขาไปซื้อเขาก็ซื้อก็
โอ้คักคักพ่อคัก เอาพ่อหนูขออนุญาตทบทวนตัวเลขของพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขของพ่อมื้อนี้ เด่น3กับ4วิ่งรูด3กับ4ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขจับคู่ของพ่อมี38 48 39 49 30 40พ่อว่าเลขมือวันศุกร์ มันมีเก่าพ่อก็เลยว่าให้เน้น39 49เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ย อันเลขของมื้อนี้พ่อมีตัวใดแน่ก่อที่มันออกไปที่พ่อให้
ให้ 72 73 74
หนูสิ เดี๋ยวเด้อหนูสิเขียนผลงานพ่อ72 73 74
82 83 84
82 83 84โอ้ยเข้าตรงๆผลงาน เด่นเด่น7กับ8บ่พ่อ
ครับเป็น7กับ8
โอ้อันนี้ผลงานของวันที่23เนาะพ่อเนาะ
ครับ
65เอาเป็นผลงาน เขียนผลงานให้พ่อก่อน โอ้ยพ่อบ่ได้ตามพ่อออกเสย
เขาเตะเขาโทรมาบอกลุงเขาเอาไปซื้อ
เขาโทรมาบอกพ่อติ
ครับ
เลขออกงามอยู่เด้8303
หกงามอยู่
จ้าออกงามอยู่มีแต่สามคาซัววิ่งลูดสามนี่ก็ปัวเลย
งวดก้อนนี่เขาเตะก็ได้ตั้งแต่เขาเอาเลขหลักแสน มัน 7 2 7นั่นว่าล่ะ
เออแม่น มันโอ้งวดก่อนที่พ่อเดี๋ยวหนูเปิด
ตั้งก้อน272นั่นไหมเตะเขาเตะก็ได้
เดี๋ยวหนูเปิดมางวดก่อนก่อนงวดก่อนงวดก่อนงวดก่อน
มัน เตะวิ่ง0 2 1 2อยู่
โอ้บ่พ่อ
ครับ
โอ้เรียกออกทางเงินเมืองอุบลแม่นบ่
งวดก้อนนี่แหละงวดที่แล้วมาน่ะ
อืม
เขาเอาอันหลักแสนเป็นรางกันไหมมันหลักแสนมันเป็น272กันไหม
โอ้
เขาเตะอยู่
เขาถืออยู่ติ
ครับบ้านนี้เขาเล่นยังสั่นตัว
โอ้มันสิบ่คือกันเนาะนี่เนาะ
ครับ
อืมโอ้เขาหลักแสนบัดติ
ครับงวดก้อนผมวิ่ง0 1 2กันเนี่ย
แม่นแม่นแม่นวิ่ง0 1 2นี่คือผลงานของพ่อ
มันออกเลขวิ่งมาจับคู่กันเลยวันนี้แม่1 2 1กันไหม
แม่นอยู่ <laughs> เอาเลขวิ่งมาเลยเที่ยวก่อน
เลขวิ่งจับคู่กันเลย
ค่ะโอ้เลขลาวพ่อก็แม่นอยู่เนาะ
ครับ
แม่นแม่นยามเขาตรงๆเลย เขาตรงๆบ่ได้สนไผเลย โอ้สูตรแน่นอนอีหลีเป็นไดพ่อรัฐบาลไทยฝันแน่บ่
ฝันดีอยู่เป็นแต่ได้เงินอยู่ดอก
ฝันดีอยู่ติ
ครับ
โอ้85
85กับ 72นั่นนะ
รัฐ 85กับ72เนาะพ่อเนาะ
แต่นี่เท่านั้นละ
85กับ72รัฐบาลไทย เดี๋ยวหนูหลังจากที่หนูบอกก็พอแล้วจังหน่อยหนูสิสรุปเป็นรัฐบาลไทยจ้ะ
ครับ
ค่ะพ่อสำหรับอันรัฐบาลลาวมื้อนี้เนาะพ่อเนาะของวันศุกร์ที่25ตัวเลขของพ่อมี6ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กับให้ไปกลับไว้พร้อมแต่ว่าที่ผ่านมาเข้าตรงๆเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข้าตรงคักอยู่ พลาดเสียดายเนาะ72 82 73 83ออก83ล่างเสย ค่ะพ่อหนูรบกวนพ่อแค่นี้แหละค่ะพ่อขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหนูสิโทรหาพ่อใหม่จ้าจ้าโอเคค่ะขอบคุณค่ะพ่อคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ